คาลิล ยิบราน นครแห่งอดีต ชีวิตยืนอยู่กับฉันที่ตีนเขาแห่งความหนุ่ม และชี้ไปที่สิ่งซึ่งอยู่ข้างหลังเรา ฉันมองไปก็แลเห็นเมืองหนึ่งซึ่งมีรูปร่างและลวดลายแปลกประหลาดตั้งอยู่ในทรวงอกของที่ราบ ณ ที่นี้มีภาพและควันสีต่างๆลอยลงมาปกคลุมเมืองทั้งหมดไว้ในละอองหมอกจนแทบมองไม่เห็น ฉันถามว่านี่คืออะไรชีวิตเอ๋ย หล่อนตอบว่ามันคือเมืองแห่งอดีต จงดูให้ดีเถิด ฉันจึงมองดู ก็แลเห็นสถานที่ทำงานต่างๆนั่งหมอบอยู่ คล้ายยักษ์ใหญ่ภายใต้ปีกแห่งความหลับ และสถานสักการะแห่งถ้อยคำซึ่งมีดวงวิญญาณโฉบเฉี่ยวไปมาอยู่รอบๆ ส่งเสียงร้องด้วยความหมดหวัง และร้องเพลงแห่งความหวังอยู่ ฉันมองเห็นโบสถ์วิหารของศาสนาซึ่งสร้างขึ้นด้วยศรัทธาและถูกทำลายลงโดยความสงสัย เห็นหอสูงแห่งความคิด ซึ่งพุ่งขึ้นสู่สวรรค์ เหมือนดังมือที่ชูขึ้นเพื่อขอทาน ฉันแลเห็นถนนแห่งความปรารถนาพาดไปมาเหนือแม่น้ำอยู่ระหว่างเนินเขา และโรงเก็บของแห่งความลับ ซึ่งความเงียบเฝ้ายามอยู่ และถูกโจรแห่งการไถ่ถาม ปล้นสะดมเอาอีก ทั้งหอคอยแห่งความก้าวหน้า ซึ่งสร้างขึ้นด้วยความกล้าหาญ และถูกโค่นลงด้วยความกลัว ปราสาทแห่งความฝัน ซึ่งราตรีได้ตกแต่งประดับประดาไว้แต่เมื่อตื่น ก็พังทลายลง ที่พำนักแห่งความต่ำต้อย ซึ่งมีความอ่อนแอพักพิงอยู่ และสถานแห่งความสันโดษ ซึ่งเป็นที่พำนักของการปฏิเสธตัวตน ที่ประชุมแห่งความรู้ ซึ่งสว่างไสวด้วยแสงแห่งปัญญา และมืดลงโดยความเขลา ร้านเหล้าองุ่นแห่งความรัก ซึ่งคู่รักพากันมาดื่มน้ำองุ่น และถูกเย้ยหยันโดยความว่างเปล่า เวทีแห่งชีวิต ซึ่งชีวิตแสดงบทบาทของมันอยู่ และความตายก็เข้ามา เพื่อเล่นบทเศร้าให้จบเรื่อง นั่นแหละ คือเมืองแห่งอดีต เมืองที่อยู่ไกลออกไป แต่ก็ยังใกล้ เมืองที่มองเห็นและมองไม่เห็น แล้วชีวิตก็เดินไปข้างหน้าฉันและพูดว่า ตามฉันมาเถิด เพราะเราชักช้าเกินไปแล้ว ฉันถามว่า ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนเล่าชีวิตเอ๋ย หล่อนตอบว่า ไปนครแห่งอนาคตกันเถิด ฉันพูดว่า สงสารฉันเถิด การเดินทางทำให้ฉันเหน็ดเหนื่อย เท้าของฉันได้ย่ำลงบนกรวดหิน และเครื่องกีดกั้นทั้งหลาย ได้ดื่มกินกำลังของฉันไปจนหมดสิ้นแล้ว แต่ชีวิตก็ตอบว่า จงมาเถิด เพราะว่าคนขลาดเท่านั้นที่รีรออยู่ การที่จะมองกลับไปยังนครแห่งอดีตนั้นเป็นเรื่องที่โง่นัก